โอ้โหไอ้เหี้ยใกล้กันไปละออกไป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  โอ้โหนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ ของโซไอสัตว์เอาใหม่ ติดเลย
โซนทีนไอห่า
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการโซนทีน Question นะครับวันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าคำถามที่กวนตีนมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เรามี เกมให้เพื่อนๆเราเล่นนะครับเป็นกติกาของเราก็คือเราจะมีคำถามทั้งหมดประมาณ10คำถามแล้วแต่คนไหนที่สุ่มโดนคำถามไหนก็ ใครตอบถูก ไม่โดนอะไรแต่ถ้าคนที่ตอบผิดนะครับเห็นเก้าอี้ไหมฮะเก้าอี้ตรงนั้นนะเห็นไหมฮะนี่แหละฮะเก้าอี้ตัวนี้นะฮะที่จะให้คนที่เป็นผู้ท้าชิงนะครับนั่งนะครับแล้วก็ใครตอบผิดนะจะต้องโดนอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะลงไม่ลงก็แล้วแต่ยถากรรมนะครับว่าจะมีบุญคนมีบุญก็อยู่ ลงน้ำนะครับเย็นๆแต่คนที่ไม่มีบุญก็ตรงก้อนหินนี่แหละฮะแสบๆดีนะครับเราไปพบกันแล้วว่าคำถามเป็นอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ
โซนทีนไอห่า โซนทีนไอห่า
ว้า
ตากล้องกระจอก
โซนทีนไอห่า
สมชายไปปะยางแล้วสมชายโดนเจ้าของร้านไล่กระทืบถามว่าเพราะอะไรสมชายถึงโดนเจ้าของร้านไล่กระทืบ
สมชายไม่ได้จ่ายตังค์
ผิดเพราะว่าเจ้าของร้านถามสมชายว่าปะล้อไหนสมชายบอกล้อเล่น
เจ็บเลย
ยังอันนี้คำถามแรกอยู่เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
ไปคนที่สองขึ้นเขียง
อ่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บ
โอ้ยมีคำถามหนึ่งมีคำถามหนึ่ง
โซนทีนไอห่า
โอ้ โอ้
เอาไปเลยเนี่ยมึงแสบแผลเหรอ
เปล่าไอ้นี่เกาตูดกู
อ๋อเหี้ย
โซนทีนไอห่า
พร้อมนะ
พร้อม
คำถามแรกคนปกติหัวใจอยู่ด้านไหน
ด้านซ้าย
ถูกต้องอันนี้ผ่านแล้ว คนปกติปอดอยู่ด้านไหน
ด้านขวา
ผิดสองข้าง ปอดมันพ่อวีข้างขวาปอดมีสองข้าง
เอา ดีนะอันนี้นะเจ็บกูอีก
โอ้ อันนี้ไม่มีใครเกาจุด
อันนี้ไม่มีใครกระตุน
เจ็บเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยแผลจริงแสบชิบหาย โอ้ยเหี้ย
โซนทีนไอ้ห่า
โอ้โห
โอ้โห
กูไม่เอาด้วยคน
โอ้โห
ไอ้ท็อปตามมึง
แข้งแตก อ๋อ
ไปเอาเลยครับ
กลับแล้วไอ้เหี้ยกลับไหมกลับไหม ไม่เล่นแล้วน่ะ ไม่กลับกูยังไม่ได้หีบเลย กูขอหีบคนอื่นก่อนบ้างดิ
สองไม่เข้มข้นเราไม่นอน สองกล้ามเป็นกล้าม
โซนทีนไอ้ห่า
สาม
ครับนมบูด ฮะพอดีว่า นมมันบูดครับเลยไม่รู้เอามาทำอะไรเห็นหลายๆคนชอบอาบน้ำนมผิวสวยอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่เพื่อนเรานะครับพอดีเพื่อนเราเขาเป็นคนที่ผิวสกปรกนะฮะผิวแบบขี้กากขี้เกลื่อนอะไรขึ้นเต็มตัวหมดเลยเลยไม่รู้ทำยังไงก็เลยหาวิธีจะให้มันเนี่ยนะครับมีผิวที่สะอาดนุ่มนวลที่เขาใช้นมอาบน้ำนมกันฮะอันนี้ก็เลยจะมาช่วยให้มันเนี่ย ผิวสะอาดขึ้นโดยใช้ไอ้นมบูดเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง
โซนทีนไอ้ห่า
เดี๋ยว
โซนทีนไอ้ห่า
คำถามแรก ไอ้ เหี้ย ไอ้สัตว์ยังกูยังไม่ได้ถามเลย
เอาละกูลืมโทษ
ไปเอาใหม่
เอาใหม่
โซนทีนไอ้ห่า
คำถามแรก
เดี๋ยวตากล้องเฮ้ยตากล้องน่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไหนถีบกูวะ ถีบน้ำเหี้ยอะไรสัตว์
เดี๋ยวก่อนดิรอฟังคำถามมันได้เฉลยก่อน
เฮ้ยกูไม่รู้กูลืมฟังไง
แค้นส่วนตัวไหมเนี่ย
ไม่ได้แค้นกูไปกินน้ำมาไม่รู้นึกว่า
โอเคนะโอเคนะ
เอ้ย
คำถามแรกนะ ถ้ามีคนไปบนเจ้าที่ว่าช่วยลูกช้างด้วยเทวดาจะช่วยคนหรือช่วยช้าง
ช่วยช้างครับ
ผิดช่วยคนดิ
อ้าวเหี้ย
มึงไปช่วยเก้าอี้ดิ
เอ้าเฮ้ยเหี้ยเป็นไรไหม ไอ้เหี้ยดินเต็มลง
ไอ้ เฮ้ย
นี่ดิ
โอ้แพง
ดูเก้าอี้ร้อยเป็นร้อยนี่โอ้โห
เฮ้ยมึงสงสารกูด้วยสัตว์สงสารกูเลย โอ้ ไปกูไม่เข้ากล้องแล้วไอ้เหี้ย
ใจหาย
โซนทีไอ้ห่า
เมื่อวานนี้ของวันพรุ่งนี้คือวันอะไร5 4
วันนี้
ถูกต้องอีกคำถามหนึ่ง ปลาฉลามพอโตเต็มวัยจะเป็นปลาอะไร
ปลาฉลามครับผม
ไอ้ถูกว่ะ
เอ้า เอ้าจะถีบทำควยเลยล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอามันไงเอามัน
เอามันไอ้เหี้ยมันตอบถูกหมดอยากให้มันเปียกมั่ง
เอา มันไส้มันไส้
มันไส้
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอ้า
ฉลาด
ไหนไม่ใช่ว่าสามคำถามไม่ใช่เหรอ สามคำถามไม่ใช่เหรอ
สอง
สาม
สอง
เอาใหม่ดิอีกคำถามไม่ใช่เหรอ
ได้
ฮะอะไรนะ
เอออีกคำถามหนึ่งไอ้เหี้ย
ถามอีกคำถาม
สามคำถามรอดเว้ย กูว่าไม่รอดแล้วมั้งไม่ต้องถามแล้วมั้ง
ถาม
เนี่ยได้ยินก่อนสามคำถามหลอดไหม
เจ็บมือเลยนะเนี่ย
กติกาใครตั้งไว้กำลังตั้งสุดๆเลย
กำลังตั้งสุดๆโอเคนะ
เอาสามคำถามก็ได้มา ครับผม
คนปกติมีแขนซ้ายกี่ข้าง
หนึ่ง
หนึ่งไรมีข้างเดียว
ก็หนึ่งไงถูกไม่ถูกอ่ะ
กูถามว่ากี่ข้าง กูถามว่ากี่ข้างไม่ได้ถามว่ามีกี่อัน
ไอสัตว์เอ้ยอีกรอบมึงที่ตากล้องถีบเอง
ขอลงเองได้ไหม
โอ้โห เก้าอี้เปียกน้ำอีกแก
เฮ้ยช่วยกูด้วย
เก้าอี้เปียกน้ำอีกแก
ช่วยเฮียเลยตื้นหมาเดินได้เลยสัตว์
เมื่อกี้มีหมาเลยนะแถวนั้น เอาละสุดท้ายแล้ว เจอคำถามกวนตีน
โซนทีไอ้ห่า
เอ้าทำเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ตอบคำถามเลย
ทดสอบก่อน
อ๋อ
ไอ้เฮียแม่ง safety first
จะได้ลงถูกท่าไงจะได้ลงถูกท่า
ทำไมมันหนาวอย่างวะ
คำถามสำหรับคนสุดท้ายยาแก้ไอตาตะขาบ5ตัวมีตะขาบกี่ตัว
5 ตัว
ถูก
กระจอกชิบหายเลยคำถามมึงเนี่ย
กีตาร์ทั่วไปมีกี่สาย
เจ็ด
7พ่อ6พี่6โอ้โห
แม่งลงแบบ smooth ชิบหายเลยเนี่ย
มิดเลย มิดเลย กีตาร์ไม่รู้โอ้
มันน่าคำถาม
เอามาเล่นๆถาม
โซนทีไอ้ห่า
น้ำใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูขี้เกียจไปเรียน
กลับ เฮ้ยกลับดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คนถามยังไม่ได้โดนถาม
เอาชิบหายละกูถามอย่างเดียวกูไม่เกี่ยวไง ถามอย่างเดียวไง
เฮ้ยไม่ได้มึงมานั่งกูถามให้เอง
กูถามเองมา
ที่มึง
คำถามนี่บ่าวเขามันขึ้นมา
มึงถามให้ไหม
โอ้โหชัดเจนเลยชัดเจนปากหน่อย
ไม่เกี่ยวกับรายการนี้ กูไปกราฟิก คิดยังไงสำหรับจะโดนถีบครับ
ตายกูตายก็ไม่ได้คือตกลงกันแล้วไงว่าไม่กูไม่เกี่ยวไง
ไม่มีสัจจะในหมู่เพื่อนเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาไหมเรา
มากูตอบได้หมดอะ
โซนทีไอ้ห่า
ถ่ายหัวถ่ายหัวถ่ายหัวหัวเลยหัวเลย
ก็นี่หัวกูถ่ายหัวมึง
หัวพ่อไอ้เหี้ยหัวนม หัวก็อยู่ข้างบนนี่
อ้าวขอโทษขอโทษ
เออ
เริ่มเลย
ติดตลกแล้วมึงอะ
คำถามที่หนึ่งผมจะถามคุณนะ
ว่ามา
รถ
สอง
ย
ยังเหรอั
งไม่ได้ถาม
ตี
รถยนต์หนึ่งคันขับได้กี่คน
สี่ดิ
สี่ผิดขับได้คนเดียว
เออว่ะเฮียเออใช่คนเดียวเออ เฮ้ย แม่งโคตร acting เลย
โซนทีนไอ้ห่า
โอ้สุดท้ายนะครับขอฝากไว้กับให้น้องๆที่ดูคลิปนะครับว่าเราทำเพื่อสนุกสนานนะครับก็จะได้แผลแบบนี้นะครับอย่าเอาไปลิ้ลองเล่นกันเพื่อความสุขบันเทิงนะครับนี้เราทำออกมาให้มันดู ขำๆนะครับอันนี้ก็ นะฮะ
อ้าว มึงหัวหน้าศัตรูทำไมไม่พูดมั่งอ่ะไอ้ห่า
มันก็พูดดิ
พูดมั่งดิ
พอแล้ว
เร็ว
พูดเหี้ยอะไรล่ะให้มันพูดดิ เอ้า เกี่ยวอะไร
มึงก็พูดดิมึงเป็นพิธีกรอ่ะ
เอามึงโยนใส่กูไหมอ่ะโยนใส่กูอ่ะเอาไงอ่ะ
เอามึงดิเอามึงดิ เอามึงนี่ไง ไอ้เหี้ยนี่
โซนทีนไอ้ห่า
รองเท้าขาด กูจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย เว้ย กลับบ้านยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วกู กลับแม่งเลยไป
เลิก
โซนทีนไอ้ห่า
อ่ะครับฝากนะครับน้องๆหนูๆแต่ละคนเราเล่นอะไรอ่ะเราต้องอยู่ในกรอบนะครับอย่าเอาพวกพี่ทำตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถึงเวลาเราเล่นแล้วเราต้องเก็บของด้วยครับเก็บสิ่งที่เราเล่นด้วย จะได้เป็นเด็กดีของสังคมนะครับ วันนี้ก็โซนเทียนก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเก็บกองเก็บกอง
ไอ้เนี่ยไอ้อะไรรองเท้ากูเก็บด้วยไหมเนี่ย
รองเท้ามึงไม่ต้องเก็บหรอก
เก็บเลยเก็บเลย
ทิ้งง่ายเหี้ย ใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ทิ้งหรือเปล่าวะ
ทิ้งไม่ได้มันใส่ถุงไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
มึงจะไปยากอะไรครับมีราคาดิ
มึงอยากหักจะได้ เก็บกล่องนมต่อ
แล้วกูต้องไอ้เดินตีนเปล่านี่กลับบ้านเหรอ
ใช่ใช่แล้ว
ไป
เดี๋ยวจะขี่หลังกูไป
เฮ้ยอีกแล้ว
โซนทีนไอ้ห่า
เฮ้ย รองเท้าดิ เฮ้ยกลับบ้านเหี้ยเลยเนี่ย เดี๋ยวโดนแม่กูด่าหูชาแน่เลยเหี้ย เดี๋ยวส่งกูไปโรงพยาบาลก่อนได้ป่ะหน้าแข้งแตกไอ้สัส ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูซื้อยาแดงให้2 กล่องเหี้ยโอ้โหมึงคิดว่ามันจะอยู่ไหมล่ะ แผลขนาดเนี้ย โอ้ยเหี้ยน้ำปักตีน
ไหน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 
โอ้ยหนักจริง เหี้ย
โซนทีนไอ้ห่า